ทั้งนี่แหละตัวเฮาสิละแบบโดยปัญญาพร้อมหรือบ่ปัญญาพร้อมก็เลย
คืออิ่มอกอิ่มใจเนี่ยบ่ครับ
เป็นอิ่มบอกบ่ถูก มันบ่คือความรู้สึกนี่
ครับ
มันบ่คือความรู้สึกสิหน้าตึงๆนี่คือไห้ไต
ครับ
มันบ่มีมันบ่เป็นความรู้สึกที่เหมือนขนลุกอีก
ครับ
แต่ว่าอิ่มแบบบ่มีความรู้สึกออกทางกาย มันได้เทียบไว้แต่ว่าเป็นอิ่มๆซื่อๆนะ
ครับ
<laughs> แบบเป็นอิ่มเอิบระวังท่ามกลางอกมันมันเทียบซื่อๆเด้อันนั้นมันบอกยาก
เปรียบเทียบซื่อ ๆ
เทียบเฮาเลยไปเอาความรู้สึกทางกายทาง ทางวัตถุทางนี่แหละมาเทียบเลยคิดหาความหมายของมันเด้บัดนี้มันเลยฟุ้งนะ
ครับ
อันจังซี่ยังบอกได้เอาลมเข้าอุณาโลมเกิดยังเกิดแล้วนี่มันยังบอกได้เป็นความรู้สึกทางกายบอกได้
แม่นครับ
บัดนี้ลมหายไปคำบริกรรมหายไปยังแต่อุณาโลมมันก็ยังบอกได้
ครับ
แต่ว่าตัวนี้อิ่มแหม <laughs> เออบัดนี้รอคอยการกระทบเรื่องใดสังเกตความคิดเด็กตัวนี้ถ้าความคิดเดินไปปุ๊บ มึงไปหยังดึงขึ้นมาเลย
อืม ครับ
นี่แหละตัวมันที่อันละโดยปัญญาไปพร้อม นั่นแหละมันก็เริ่มฝึกตั้งแต่นี่แหละแต่แต่ปฐมฌานทุติยฌานปัจจกรบัตตติยฌานนี่ ความทำงานของจิตที่เร็ว เห็นว่า มันเร็วแต่เฮาคอยฝึกไปเลยเฮาสิคอยเห็นดอกความคิดในเลยถูกรู้
ครับ
รู้กับละเป็นเดียวกันเลย นั่นแหละง่ายๆ
จั่ง จั่งว่าความรู้สึกนี่เป็น เป็นมาโดนแล้ว แต่ว่าบ่มีผู้ใดว่าจุดอุณาโลมนี่ พอเห็นคลิปน้อยน้อย โอ้ รู้เลยบาดนี้ โอ้ แม่นแม่นแม่นจุดอุณาโลมอีหลี เพราะว่ามัน
อืมนั่นนั่นแหละ
ตึงตึงเป็นนั่นนี่ อีนี่
ถ้าเว้าไปทางอันนั้นก็ปาที่สามบ่จักระบ่
ครับ
เว้าไปล่ะพวกโยคะ
อันนั้นเข้าใจยากครับ บอกง่ายว่าผมฟังหลวงพ่อมันเข้าใจง่าย
เอ้า
ถ้า ถ้าเว้าเป็นทางการโพดนี่มันบ่รู้เรื่อง
เขาสร้างเขาเว้าขึ้นมาหาเงิน
ครับ
พวกนั้นน่ะ ถ้าอยากได้อะไรเปิดตาที่สาม
อืม
จับจุดจักระ
ครับ
อย่างจักรวาลเนี่ยโอ้ย เออให้สู้เฮ็ดไปพากันหลงทีบหลงแดนไปนั่นล่ะ
ครับ
ไปไปเอา นอนซะ
บัดนี้ผม ผมสอนเมียเดะครับ บัดนี้สอน
เออ
สอนเมียคือ คือ คือ คือแม่น้อยบอกหั้นล่ะ
เออ
เมียเพิ่นว่า เฮ็ดแล้วมัน มันเป็นคือสมองมันแยกกันบัดนะอยู่เทิงนะ แยกกันแล้วก็เป็นหูอื้ออื้อ ผมก็จักสิอธิบายจั่งใด ผมก็บ่เคยผ่าน มันแม่นบ่ล่ะครับ
แม่นเพียงแต่ว่ามันแก้อาการบ่ทันเป็นกับความมันเป็นใหม่บางทีมันเป็นใหม่นั่น เป็นหนักเป็นอื้อเป็นน่วงเป็นหลายอย่างกว่านั้นอีกขนลุกแบบคือจังหนักหญ้าคาสั่นใส่หัวสากๆก็มีเป็นได้เบิดให้มืนตาสูดลมหายใจเข้าลึกๆ
อ๋อ
กั้น ปล่อย มันสิคลาย คลายคือแยกแล้วมันสิค่อยค่อยรู้เข้ามาจังซี่บัดนี้ อาการความรู้สึกวื้อ
อ๋อ มันเป็นปีติกัน แต่ว่าเป็นคนละอย่าง
เป็นเป็นปีติคนละอย่างปีติอย่างน้อยมันมีห้าอย่าง
อ๋อ
ในในในหนังสือนั่นน่ะเพิ่นบอกไว้ห้าที่จริงมันเป็นสิบยี่สิบ
ครับ
เนี่ยจังว่าอาการปิติแทรกซ้อนกันอย่าไปสนใจอันที่สองสนใจอันเดียว
ครับ
เออแต่อันนี้ก็มีขนลุกก็มีแม่นบ่เป็นแม่นบ่ล่ะ
ขนลุก ส่วนหลายผมบ่ค่อยขนลุกครับ ผมจะอยู่แต่หน้าผาก
เออ เวลาถ้าเราจับอาการแรกใหม่ๆตัวนี้ก็ขึ้นขนลุกก็ขนลุกขนลุกนี่นา
ครับ
บัดนี้หน้าหยาหน้าตึงๆเป็นบ่ล่ะตึงๆชาๆล่ะคือมีให้ไตเนี่ย พร้อมกันกับตัวนี้ก็มีนั่นแหละมันแทรก
ครับใหม่ ๆ แต่กี้อาจสิเป็นอยู่ครับ เป็นเป็นคือกับไห้ไตเป็น
เออ แม่นนั่นแหละเป็นคือให้ไตเนี่ยไตน้ำขอบดังคือที่เข่ามันคือเข่าหูที่มันเข่าปากนี่
ครับ ครับ แม่นแม่นครับ อันนั้นเป็นใหม่ๆ
นั่นแหละนั่นแหละอาการมันแทรกซ้อนกัน
ครับ
ให้เอาตัวเดียว
ครับ
ตัวอื่นให้สักแต่ว่าเห็นสักว่ารู้สักว่ารู้สึกซื่อๆมันสิหลอกเฮาออกแยกก็ล่ะนั่นแหละออกจากความตั้งมั่น
ครับ ครับ
มีหลายกว่านั้นอีก
ครับ
แต่นิ่งไปเรื่อยเดี๋ยวเดี๋ยวแสงสว่างวาบขึ้นมาก็มี เนี่ยจังว่าให้พยายามมืนตาหลายกว่าหลับตาซะไปก็เลย มันสิหลงไปนำมัน พวกอัน นิมิตนั่นน่ะ
อ๋อ ครับ
พูดไปหาวิจัยวิจารณ์นิมิตไปหาให้ความหมายค่ากับมันถูกหลอกมันจัง
ครับ
มันหลอกเฮาเด้
ครับ
นั่นแหละจังซั่น แล้วใช้ชีวิตแบบมืนตาดีกว่า
ครับ
ทรงฌานอยู่ตลอด
อืม
การถูกรักษาโดยทางร่างกายของเฮาน่ะก็อำนาจจิตของเฮาเองนั่นแหละรักษาเฮาเอง แล้วคนที่มีความสงบมีบุญเทวดาเขาอยากอยู่ใกล้เองดอก
ครับ
แต่มีแต่ฮ้อนก็คนแต่คนกับคนซื่อๆกับคนคนนั้นเป็นคนหงุดหงิดอึดอัดไผอยากไปคุยนำเนาะ
ครับ ครับ
จังซั่นแล้ว
เว้าง่ายว่าถ้าเราได้อุณาโลมแล้วบ่ต้องไปสนใจฌานสามฌานสี่ มันเป็นของมันเองบ่ครับ
มันสิเคลื่อนไปของมันเองดอก
อืม
อืมนี่แหละเฮาสั่งสร้างเหตุ
ครับ
เออผลมันสิค่อยขยับขึ้นเองขยับขึ้นเองคนส่วนมากบ่ทันได้สร้างเหตุอยากได้ผลสูงสุด
ครับ
เอ้ยนั่นอันนี้ไปเลย
บาง บางทีใจร้อนหลายก็บ่ดีแม่นบ่ครับ
ใจร้อนหลายบ่ได้
ต้องเฮ็ด เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อย
เฮ็ดคือว่าอยากได้นี่เฮ็ดเล่นๆนี่เฮ็ดเล่นๆเฮ็ดไป
ครับ
เออบ่ต้องไปหาค่าบ่ต้องไปหานั่นมัน
ครับ
มันจะเป็นไปของมันเอาเองล่ะ บางทีเฮามองชีวิตย้อนหลังในเดือนหนึ่งที่เฮาเป็นมาได้เอ๊มันต่างกันนี่นี่
ครับ
มันเป็นจั่งซั้นต่างกันตะกี้เคยเป็นคนอารมณ์ร้อน บัดนี้กลายเป็นคนที่บ่บ่เรื่องมาก
ครับ
บ่เอาผิดเอาถือกับไผบ่เรื่องมากนั่นแต่พอปัดได้ปัดได้ ว่าแต่บ่มีแนวเสียหายอิหยังถึงรุนขั้นรุนแรงปัดไปปัดไป มันเป็นสิเป็นคนยอมแพ้คนได้บัดนี้
ครับ
คนเฮามันอยากเอาชนะกันแค่ความคิดหนึ่งดอก
ครับ
นี่มันสิแยกแยะเป็นดอก ความคิดภาษาเอาความคิดซื่อๆสร้างมันดอกแล้วไปได้บัดนี้
ครับ
เนี่ยเฮามองชีวิตย้อนหลังสามเดือนสี่เดือนผ่านมาผ่านมาน่ะ เลยกลายเป็นคนที่เรียบร้อยสุขุมนิ่งกว่าเก่าอีก
ครับ
เป็นจั่งซั้นเทียบกับที่แต่ว่าท่านได้ฝึกนั่นฝึกนี่โอ้ยใจอ่อนบ่ยอมไผ
ครับ
ภาษาความคิดเห็นซื่อๆนี่ก็ยังฆ่ากันได้เนาะ
ครับ
เสียงกันเอาละไปละไปพุ่น พุ่นเขาเตรียมไว้ให้แล้วอุ้มไปโลดบัด